เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมเจ้าบอลจากเกมเกสกานะวันนี้อยู่กับโปเกมอน ASH เหมือนเดิมวันนี้เป็นคิวจูไคนะครับผมที่จริงว่าจะไม่ทำแต่ว่านะไหนๆก็พูดไปแล้วว่าจะทำโปเกมอนASHS ของซาชิให้หมดเลยนะครับก็นะจัดไปนะคลิปต่อไปก็จะเป็นลิซาดอนนะลิซาดอน ASH นะส่วนปิกาจูเนี่ยไม่มีเสียดายมากเลยอยากได้ปิกาจูมากแต่ผมไม่มีนะครับก็ถ้าใครมี ID ที่มีปิกาจูแล้วมีทีมครบๆแล้วก็มี ตัวให้ลองอะไรอย่างนี้ก็สามารถติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับผมอยากจะทำนะครับอยากทำมาเพราะว่าปิกาจูไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วนะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับสโลแกนของคลิปนะครับผมก็คือใครจะดูก็ได้ใครจะไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเค ก็ตัวนี้ต้องบอกว่า damage ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับแต่มันอยู่ในทีมพืชไงมัน ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับคือไม่ใช่ไม่คนใช้คือมันไม่มีคนใช้แหละไอ้ตัวเนี้ยพูดตรงๆไม่มีคนใช้เลยแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบอาจจะเล่นก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะสำหรับคนที่ชอบนะก็ตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่า เรื่องการใส่ dis skill เนี่ย เน้น defense เลยกันนะครับคือ damage มันค่อนข้างที่จะมีอยู่แล้วก็ติดมาอันเนี้ยติดเวล4ไหมสักอันนึงแล้วกันเนาะแล้วก็มีโล่มาด้วยนะครับแล้วก็มี healing นะครับผมมีโล่เนี้ย1อันนะฮะโล่สีชมพูแล้วก็โล่สีฟ้า1อันนะฮะแล้วก็มีอันเนี้ย1อันนะครับ speed นะฮะตอนนี้เหลืออีก2ช่องใช่ไหมก็อีก2ช่องก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีก2ช่องมันจะเป็นนี่สังเคราะห์แสงนะฮะอีก2ช่องอันนี้ช่องอีกช่องหนึ่งนะช่องที่เหลือก็คือใส่สังเคราะห์แสงก็คือเมื่อได้รับการรักษาเนี่ยจะเพิ่มอีก 50% นะคือจะรักษาเพิ่มอีก 50% นะครับก็คือจะฮิวเลือดได้แรงขึ้นอีกหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงอ่ะคืออันนี้นะครับผมบำบัดดอกไม้ไม่ก็ใส่ซึมซับก็ได้นะครับแล้วแต่นะคือให้มันเด้งเลือดหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้ยากหน่อยก็เน้นเลือดกับเน้น defense ไปเลยนะครับส่วนการกด dis skill นะฮะก็เหมือนเดิมนะ speed special attack แล้วก็ defense นะครับประมาณนี้นะเฉลี่ยกันแล้วกันตัวนี้ผมไม่แน่ใจพวกนี้ต้องบอกเลยผมไม่แน่ใจแต่ตัวนี้ ก็ damage แรงนะก็นี้ตัวนี้มีดูด skill ด้วยไหมตัวนี้มี skill ที่สามารถเปลี่ยนHP เปลี่ยนความเสียหายเป็น HP ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะเพราะว่า AH ตัวนี้ นะครับบวก22นะครับผมนะฮะโอเคนะฮะตัวที่จะใส่มันเนี่ยต้องบอกว่ามันมีแค่เซตพืชใช่ไหมล่ะแต่มันก็ต้องมีตัว buff ธาตุเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องใส่ทาปูบูลูให้มันนะคือ standard ของโปเกมอน แบบนี้อยู่แล้วนะก็ใส่ให้อยู่กลางกันทาปูบูลูจริงก็ไม่ได้หนาหรอกทาปูบูลูก็บางนะผมไม่แน่ใจว่าจะใส่นี่ตอนนั้นใส่เซเลบี้ให้ใช่ไหมในคลิปนั้นนะก็เป็นตัวนี้แล้วกันนะโอเคก็บูลูเนี่ยไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงก็ใส่นี่ให้ก่อนเน้นเลือดให้ก่อนแล้วกันไอ้พวกเนี้ยนะครับผมกลัวจะตายหาซะ นี้ผมใส่โฮโอให้ใครโอเคงั้นใส่วอลคิงให้บูลูแล้วกันอันนี้ใส่ ประดับธาตุน้ำนะครับผมนะเราต้องยัดประดับให้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายหาไว้นะครับผมส่วนบูรูเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่า damage แรงผมเคยเล่นให้ดูหลายรอบมากบูรูใน damage แรงมากๆนะครับผมผมจะไม่แนะนำตัวอื่นแนะนำแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะก็ถ้าถามความจริงเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะแต่แบบมันก็ยากหน่อยนะตัวนี้ไหนดูนะมันเปิด skill แล้วมันได้อะไรวะ skill นี้เขียนว่าภายใน1รอบอย่างต่อเนื่องดึงดูดการโจมตีแบบเดี่ยวของศัตรูและลดความเสียหายทาง Special Attack 60% ที่ได้รับนะครับผมแล้วก็เขียนว่า Special Attack ภายใน2 turn ภายใน2รอบอย่างต่อเนื่องถ้าได้รับการโจมตีอะไรจะ track เป้าหมายด้วยอ๋อถ้ารับการโจมตี track เป้าหมายด้วยนะแล้วก็เมื่อเป้าหมายถูก track แล้วการสร้างความเสียหายของศัตรูจะย้าย 30% ไปที่ศัตรูเองอ๋อก็เหมือนแบบอารมณ์แบบ สะท้อนเหรออะไรวันนี้มั้ง แล้วก็ track จะต่อเนื่อง3รอบนะผลของ skill นี้จะถูกล้างออกแล้วก็ปัดเป่าไม่ได้ด้วยนะครับโอเคทุกคนครับต้องบอกว่า ทีมนี้ ค่อนข้างที่จะ damage แรงนะเอาจริงๆ แต่ก็อย่างที่บอกไปเนี่ยมันไม่มีคนเล่นเพราะว่ามันแพ้ธาตุไฟ แพ้ธาตุไฟนะครับชัวร์ๆหนึ่งธาตุอันอื่นผมก็ลืมแล้วนะพืชก็ต้องแพ้ไฟอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> นะครับแต่เราเจอน้ำไงเราได้เปรียบนะครับผม นะครับโอเค เปิด buff ครับ1ทีนะครับผมโอเคแล้วก็เปิดอีก1ทีคือเปิดสายล่อฟ้าไง เจอ skill หมูก็อันตรายนะเนี่ยคือถ้าจะเป็น skill เดี่ยวมันจะไปล่อให้กับตัวนู้นโอ้ยบูลูโอ้โหบูลูเดี๋ยว โอ้ยโอ้โห ชนะธาตุกับพลังเยอะกว่ายังไม่นับแล้วกันเนาะยังไม่ตัดสินใจว่าแรงนะครับไปลองที่7ล้านก่อนเดี๋ยวจะได้รู้ว่าแรงแค่ไหน นะครับเอาจริงๆนะ ทีมเนี้ย ถ้าใครอยากจะทำไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจว่ามันจะแพ้ธาตุไม่แพ้ธาตุคือเอาที่เราชอบนะครับแต่ต้องบอกว่าตัวมันค่อนข้างน้อยนะครับทีมเพื่อนค่อนข้างน้อยถ้าให้ผมเชียร์ไปทีมอะไรมากกว่าใน3คลิปที่ผ่านมาโอ้โหเตะกันเลยกูซ่าตาย ถ้าเชียร์อะไรทีโอ้โห กูจะได้พูดไหมเนี่ยโอ้ดู damage มาดิ <laughs> ถ้าถามว่าเชียร์อะไรแน่นอนครับผมเชียร์ ทีมพืชอยู่แล้วเอ้ย <laughs> ไม่ใช่โอ้ยดู damage มันดิ ผมเชียร์ทีมไฟอยู่แล้วทุกคนทีมไฟนี่ดีนะครับดีมีบวก defense มีลด defense มีสถานะเยอะแยะนะครับผมมีโปเกมอนเก่งๆเยอะด้วยนะครับแล้วก็เรื่องแพ้ธาตุก็มีแต่ว่า ยากหน่อย แพ้ธาตุยากหน่อยนะครับมันก็แพ้แหละแต่มันยากหน่อยยากหน่อยแต่ดู damage ทีมนี้ทุกคน คือแบบ อ๋อ แม่เจ้า8 ล้าน 8แล้วกันนะเพราะว่าอันนี้มันไม่เป็นทีมไง มาลองกันแล้วก็มีธาตุน้ำด้วยคือเราจะมาเอาเปรียบเขา <laughs> เราจะมาเอาเปรียบเขาทุกคนนะครับ โยท่านว่ะ วิจะ damage แรงจริงทุกคนไม่เบานะจริงๆเรื่องการใส่เรื่องการ รีคุณสมบัติผมยังไม่ได้บอกเลยนะ เดี๋ยวบอกของตัวนี้นะโอ้โหบูลูทุกคนดู damage ดู damage ดู damage โอ้โหตี2ทีเกือบตาย เก็บ3ว่ะ ทุกคนสรุปคลิปเนี้ยเป็นคลิปของใครทาบุบูรูหรือจูไค <laughs> นะครับไม่เป็นไรเรามาแค่มาแบบมานำเสนอจูไคนะครับผมโอเค นะฮะคือต้องบอกว่า damage เนี่ยจัดจ้านจริงนะแต่ถ้าเราโดนก่อนน่ะก็อย่างที่บอกไปถ้า speed เราตามไม่ว่าจะทีมอะไรก็ตามนะฮะถ้า speed ตามไม่ได้ออก skill ก่อนนะก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะก็เกมมันเป็นเกมจัดแนววางแผนนะครับใคร speed นำมันก็ได้เปรียบเรื่องปกตินะครับผมแต่บางทีนะถ้า speed นำและค่าฝ่ายตรงข้ามไม่ตายถ้าฝ่ายตรงข้ามมีตัว buff ธาตุมีตัวบวก defense ตัว damage แรงอะไรเงี้ยบอกเลยว่ามึงหนาวแน่นอนอย่างเงี้ย speed เราตามใช่ไหมแต่ว่า damage เราอะ ตีจนเลือดโลหายอุ้ยแพ้ธาตุบินคูณ4นะครับโอ้นี่ไงเจอทีมที่เราแพ้ทุกคน เจอทีมที่ฆ่าแพ้ทุกคนอันนี้คือปัญหาของทีมเนี้ยที่ไม่มีคนเล่นนะเรื่อง damage เราก็ต้องยอมรับมันเนอะแต่ถ้าเรื่องความบางก็เลยอีกเรื่องนึงนะครับผม โอเคเห็นไหมเห็นชัดๆโอ้แสดงว่าลูเกียใส่ประดับ Thunder แสดงว่าลูเกียใส่ประดับ Thunder นะครับถึงได้ตีและเข้า2ตัวนะครับตัวนี้ จูไคใส่ประดับ Thunder ดีเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ผ่านมาเลยไม่ว่าจะเป็นเกโคงะหรือลิงนะครับผมประดับ Thunder ดีนะครับผมนะอันนี้คือข้อเสียของที่เราเห็นชัดๆแล้วก็แพ้ธาตุบินเนาะนะครับแพ้ธาตุบินใช่ไหมจูไคแพ้ธาตุบินปะวะเดี๋ยวดูก่อนผมขอดูก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันยืนได้นานจังวะลด defense เมื่อกี้จำไม่ได้เหมือนกันเอาช่างมาเถอะนะแต่เห็นข้อเสียของทีมนี้แล้วครับผมก็คือแพ้ธาตุบินนะครับ ก็เมื่อกี้ตัว <laughs> กวางนะครับผมก็คือ ลูเกียบินดอกเดียวหายเลยนะครับถ้าพูดถึงทีมที่จะใส่เอามาใส่แทนกวางได้จริงถ้าอยากจะอัปเกรดให้มันเก่งขึ้นก็นี่เลย ยูซี่ครับผมนะยูซี่โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าความต่างมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับแต่ยังไงก็ผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า ไม่ควรเอามาทำเป็นทีมหลักจริงๆนะนี่ผมแค่มานำเสนออีกทีเฉยๆนะครับก็อย่างที่บอกไปอยากทำโปเกมอน ASH มา <coughs> เสียงไม่มีแล้วอยากทำโปเกมอน ASH มา เป็นคลิปเนาะนะไม่ว่าจะทำซ้ำแค่ไหนก็ช่างแม่ง <laughs> มันมีคลิปอะไรจะทำแล้วทุกคนแต่เรื่อง damage ยอมรับทุกคนเห็นไหมว่าเรื่อง damage เรา หนักแน่นจริงนะครับดูซิว่าเรามียูซี่มาเราจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับอุ้ย เดี๋ยว ยูซี่ไม่ได้เปิด defense ให้สวย อันนี้คือสวยนะครับอันนี้คือสวยของจริงนะยูซี่ไม่ได้เปิด defense ให้บอกเลยว่าบูรูหายเนี่ยเหลือตัวนี้ตัวเดียวจะทำ damage ได้แค่ไหนก็น่าจะยากอยู่แหละ น่าจะยากอยู่แหละนะฮะ ก็นั่นแหละข้อเสียนะครับเจอทีมที่ ตีชนะธาตุหรือนี่มันหรือมันจะแพ้นี้ทุกทีมทุกตาเลยวะทุกคน นะฮะ มันจะแพ้ไอทีมนี้ทุกตาเลยไหม ก็มันก็ไม่ได้แพ้นะไคโอก้าก็ไม่ได้แพ้นะไอตอนไคโอก้าแล้วไอตอนลิงก็ชนะด้วยแต่เนี้ยด้วยความที่มันแพ้ธาตุ <laughs> มันแพ้ธาตุดูสถานะฝั่งตรงข้ามมันโคตรเยอะนะครับผม แล้วเราก็ตายหาไปตรงนั้นด้วย UC มันก็ไม่เปิด defense แต่แรกนะครับก็อย่างนี้ว่ามัน auto นะครับผม speed เราก็ไม่ได้นำเขาด้วยแต่ พอดีกว่านะสำหรับทีมนี้นะครับผมก็ เอาความจริงนะครับความจริงแบบไม่โกหกทุกคนนะฮะตัวนี้เล่นได้ไหมเล่นได้ ไม่โกหกเล่นได้แต่ต้องระวังทีมบินกับไฟหนักมากโดยเฉพาะทีมที่แม่งมีโฮโอเนี่ย ทุกคนทีมที่มีโฮโอทีมเราที่เป็นทีมพืชทีมนี้แพ้นะเว้ย นะครับผมได้บอกว่าทีม อะไรนะทีมไฟดีกว่าเยอะถ้าตัวเลือกใน3ทีมนะที่ผ่านๆมาที่ผมทำในคลิปนี้คลิปที่ผ่านมาเนี่ยทีมไฟดีกว่าเยอะและทีมไฟมีตัวเก่งด้วยนะครับและคลิปต่อไปจะเป็นคลิปของ Lizardon ASH ครับผมนะฮะตัวนั้นก็ damage แรงเหมือนกันนะครับ และอยู่ทีมไฟด้วย นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะก็เอาจริงๆอย่าทำทีมนี้แต่ถ้าใครชอบจูไค เล่นได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับสำหรับคนชอบนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว